สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวมีนลัคนามีนนะครับในช่วงของเดือนมกราคม 2565 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยคลิปนี้นะครับจะเปิดไพ่เอาไว้แล้วเนาะเพื่อสะดวกในการรวดเร็วในการทำนายนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีไปได้ที่ user Boopaya59 นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างแล้วเนาะและไพ่มีโอกาสที่จะสลับกันได้ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรสำหรับครึ่งเดือนแรกนะครับของเดือนมกราคมสำหรับชาวมีนไพ่ตัวตนของคุณได้พลังงาน Energy ได้นี่ เป็น Temperance นะครับ Temperance เนี่ยหมายถึงไพ่ของการเปลี่ยนแปลงไพ่ของการปรับเปลี่ยนไพ่ของการ change รูปแบบและกำลังจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีเกิดขึ้นเนื่องจากอิทธิพลของ Temperance เนี่ยยังหมายถึงในลักษณะของการที่คุณกับคู่ครองคนรักนะครับมีโอกาสที่จะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งใครที่ห่างหายกันไปในอดีตใครที่มีปัญหาใจกันใครที่มีในเรื่องของความคิดต่างเห็นต่างต่างๆนะครับแล้วก็มีอะไรที่มันเป็นแบบเป็น negative ในสิ่งที่มันผ่านมาในอดีตเนี่ยคุณกำลังจะสามารถสานต่อคืนดีกันก็ได้นะครับปรับความเข้าใจกันก็ได้อรุ่มอร่วยกันก็ได้มีโอกาสในของการกลับมาของคู่ของคนรักได้เช่นกันดังนั้นไพ่ The Temperance คือไพ่ของโอกาสสิ่งดีๆที่จะเข้ามาปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงแต่วงเล็บคุณต้องเปลี่ยนแปลงคุณถึงจะได้รับโอกาสนี้นะครับอิทธิพลของ Temperance เนี่ยคือไพ่ของการเปลี่ยนแปลงการกลับมาก็มีโอกาสในทิศทางที่ดีแบบนี้นะครับ อิทธิพลของไพ่บ่งบอกว่าในช่วงของเดือนนี้คุณอาจจะต้อง มีแนวโน้มทิศทางของ ระวังในเรื่องของ mindset ของตัวเองสักนิดหนึ่งเนื่องจากอิทธิพลของไพ่เนี่ยมี Nine of Wands เกิดขึ้นเนาะ แล้วก็มี Hangman บางทีคุณอาจจะมีความคิดมีความคาดหวังมีความกดดัน Hangman คือความกดดันความคาดหวังหรือมีปัญหาตกอยู่ในภาวะของความยากลำบากของความรักความสัมพันธ์ก่อนที่คุณจะมีปัญหาแล้วต้องปรับเปลี่ยนแบบนี้คุณจะต้องมีปัญหาก่อนถูกไหมครับการที่คุณมีปัญหาคือ Hangman เนี่ยคุณอาจจะหาทางออกไม่เจอแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเองจมอยู่ในความทุกข์นะแล้วก็อาจจะต้องแบบมีความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะดูเหมือนไม่มีอนาคตได้แต่กอดมันไว้แล้วก็เหมือนแบบไม่รู้จะทำยังไงอะเพราะว่าก้าวไม้มันก็เจ็บปวดนะ แต่ก็จะอยู่ต่อก็ลำบากจะเลิกก็ลำบากอีกมันเลยความรู้สึกมันดูแบบกระอักกระอ่วนกับความรู้สึกมากๆเลยนะทั้งที่ตามจริงแล้วเราก็อยากจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะครับปรับทุกอย่างให้มันโอเค เนี่ยแต่ในที่สุดคุณจะปรับได้แต่คุณจะต้องผ่านปัญหาตรงที่มันเป็นแฮงแมนให้ได้ก่อนและก็พยายามอยู่กับตัวเองเข้าใจตัวเองและเรียนรู้กับทุกสิ่งทุกอย่างถึงแม้เราจะเจ็บปวดแต่เราก็กล้าที่จะเผชิญหน้ากับมันให้ได้แล้วคุณจะมีแนวโน้มทิศทางของความรักความสัมพันธ์ที่กลับมามีแนวโน้มทิศทางที่ดีได้อีกครั้งหนึ่งเนื่องจากอิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่ามี Three of Pentacles Three of Pentacles เนี่ยหมายถึงว่าคุณมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสสิ่งดีๆที่เขาจะกลับมาคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งใครที่ถูกปลดบล็อกไปแล้วถูกบล็อกไปแล้วคุณจะถูกปลดบล็อกและสามารถกลับมาคุยกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับจากไพ่สามเหรียญนั่นเองสามเหรียญเนี่ยหมายถึงในลักษณะของการได้รับโอกาสนะครับหรือการมีการติดต่อการสื่อสารกันต่างๆเพื่อที่จะกลับมามีแนวโน้มของการกลับมาของคู่ครองคนรักอย่างที่บอกไปข้างต้นว่าคุณกำลังจะมีโอกาสของการถูก ปลดบล็อกแล้วนะครับสำหรับใครที่ถูกบล็อกไปนะเนี่ยใครกำลังรอคอยอยู่เนี่ยจะถูกปลดบล็อกและกลับมา คุยกันแล้วก็กลับมาสานสัมพันธ์ต่อกันอีกครั้งหนึ่งกลับมาคืนดีกัน นะครับกลับมาคืนดีกันได้แต่คุณต้องพยายามปล่อยใจตัวเองให้เป็นอิสระกับความคิดในเรื่องของทัศนคติหรืออะไรก็แล้วแต่อย่าไปจมปักอย่าไปยึดติดเพราะว่าอิทธิพลใต้ไพ่เนี่ยเป็นไพ่ The Fool แปลว่าคุณกำลังจะปล่อยวางความรักความสัมพันธ์ตรงนี้ได้ถ้าคุณปล่อยวางได้อย่างที่ไพ่บอกเนี่ยจิตใต้สำนึกคือคุณต้องพยายามสดใสร่าเริงนะชาวมีนเพราะว่าชาวมีนเนี่ยเป็นคนที่มีเขาเรียกว่ามีจินตนาการสูงแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีความเซนซิทีฟนะครับแล้วก็อ่อนไหวต่อความรู้สึกบางทีแล้วก็ปิดกั้นกับความรู้สึกของตัวเอง เพราะว่าคุณอยู่ในภพวินาศของดวงโลกนะครับหมายถึงการปิดบังซ่อนเร้นการมีโลกส่วนตัวอะไรประมาณนี้และดาวประจำตัวก็โคจรไปเป็นภพวินาศด้วยก็เลยทำให้ตัวคุณนะค่อนข้างที่จะมีความแบบปิดปิดบังบังอะไรบางสิ่งบางอย่างนะแล้วก็ค่อนข้างกดดันตัวเองอยู่แต่ถ้าคุณปลดปล่อยพลังงานภพวินาศหมายถึงปล่อยวางดังนั้นเนี่ยกดดันก่อนแล้วปล่อยวางทีหลังความกดดันคือแฮงแมนเห็นไหมคุณกำลังกดดันเพราะดาวประจำตัวเข้าสู่ภพวินาศคุณกำลังกดดันตัวเองอยู่และก็กำลังที่จะแบบมีปัญหาด้วยตัวเราเองดังนั้นปล่อยวางนะครับภพวินาศหมายถึงการปล่อยวางด้วยการปล่อยวางในที่นี้มันก็จะทำให้ตัวคุณสดใสล่าเริงและก็พยายามมองในมุมบวก positive นะครับมากๆแล้วคุณก็จะเจอกับแสงสว่างที่ดีให้กับการนำพาสู่สิ่ง ที่มันแบบมีอนาคตข้างหน้าที่เขาจะกลับมาหาตัวคุณอีกครั้งหนึ่งกลับมาให้โอกาสนะครับกับตัวคุณกลับมาเข้าหากับคุณอาจจะคุยกันก่อนนะครับปลดบล็อกแล้วก็คุยก่อนแล้วสุดท้ายก็อยากจะกลับมาคืนดีกันแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะว่าไพ่มันบ่งบอกว่ามีโอกาสที่คุณจะมีการ return กลับคืนมานะครับกลับมาคุยกัน return กันอะไรประมาณนี้นะครับถ้าตอนนี้คุณกำลังมีปากเสียงมีการทะเลาะกันจากไพ่ The Chariot เนี่ยแปลว่าคุณจะต้องค่อยๆปล่อยวางความรู้สึกตรงนี้อย่ากดดันอย่างที่บอกไปอย่ากดดันและอย่าใช้อารมณ์เพราะว่าอิทธิพลของไพ่Nine of Wands เนี่ยแปลว่าบางทีก็แบบมีอีโก้อ่ะ มีอีโก้อยากจะทำอะไรตามอิสระกับใจนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีการคิดการตัดสินใจที่ค่อนข้างร้อนแรงร้อนรนนะครับกับ passion ของตัวเองแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบมีปัญหากับคู่ครองคนรักได้อะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นเนี่ยใครที่มีคู่อยู่ด้วยกันเนี่ยควรจะต้องสงบอารมณ์ความรู้สึกเอาไว้ใจเย็นๆเพราะว่าอัศวินถือไม้เนี่ยม้ามันกระโดดเลยนะมันแปลว่าคุณเนี่ยอยากจะให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามสิ่งที่ตัวเองนั้นคาดหวังและปรารถนาและไม่ยอมลงให้คนอื่นด้วยเพราะว่าราศีธาตุไฟเป็นราศีที่มีอีโก้แรงที่สุดในราศีธาตุนะครับดังนั้นราศีธาตุไฟเนี่ยต้องข่มตัวเองลงมาเพื่อให้ตัวเองเนี่ยอย่าให้มี passion มากเกินไปนะครับและอย่าให้มีอีโก้แรงจนเกินไปเพราะเรามีอีโก้เราก็จะต่อสู้เราก็จะเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะเหมือนแบบเธอไม่ยอมฉันก็ไม่ยอมอ่ะต่างฝ่ายต่างไม่ยอมมันก็จะแบบขิงก็ราข่าก็แรงสุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรที่ดีต่อกันเลยดังนั้นถ้าเราปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดอย่างที่ The Fool เป็นเนี่ยทุกอย่างมันก็จะค่อยๆดีขึ้นและง่ายขึ้นปรับความเข้าใจกันได้มากขึ้นนะครับประมาณนี้ อิทธิพลของไพ่ Nine of Wands เนี่ยมันเป็นไพ่ที่ดีอยู่ตรงที่ว่าถ้าเราไม่หมด passion กับเขาเนี่ยยังไงเราก็สามารถที่จะเติบโตและพัฒนากับการเรียนรู้กันไปได้ อิทธิพลของคนที่จะติดต่อสานสัมพันธ์กับคนราศีมีนได้มากที่สุดคือราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับเป็นวัยกลางคนได้มากที่สุดส่วนราศีธาตุลมธาตุ น้ำนะครับแล้วก็ธาตุดินเนี่ยน้อยนิดนึงแต่จะเป็นธาตุไฟได้มากที่สุดนะครับ อิทธิพลของไพ่ยังบ่งบอกว่าตามเนี้ย ตามอิทธิพลของไพ่นะครับยังบอกว่าตัวคุณเองนะครับยังมีโอกาสเป็นตัวจริงสำหรับเขาได้จาก The Empress นะเขายังมีโอกาสที่จะเลือกคุณเป็นตัวจริงและมีโอกาสที่เขาจะมั่นคงกับคุณนะ เพราะว่ามันมีไพ่1เหรียญแล้วก็ The Empress ขึ้นมา หนึ่งเหรียญคือหมายถึงความมั่นคงกับความรักความสัมพันธ์ โดยที่เขาจะไม่แปรเปลี่ยนจากเรา เหมือนเขาจะลงหลักปักฐานกับเรามากขึ้น อิทธิพลของไพ่ The Empress คือเขาจะยอมเรามากขึ้น และเขาก็จะให้คุณเป็นตัวจริงได้ ถ้าเราอดทนและตั้งใจ มีอิทธิพลของไพ่ Devil ขึ้นมา บางทีแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่มันกดดัน สิ่งที่มันแบบมีปัญหาต่อกันเนี่ย เพราะมันมีไพ่ใบนี้เลยนะครับ สิ่งที่คุณกดดัน สิ่งที่คุณทะเลาะกับเขาเนี่ย เพราะมันมีไพ่ Devil บางทีน่ะอาจจะมีคนเข้าหาคุณ หรือเข้าหาเขาก็ได้ไพ่อาจจะสลับกันก็ได้นะครับ เพราะ Devil คือความรักความสัมพันธ์ที่ไม่เกิดความชัดเจนไง คุณก็เลยอาจจะแบบมีการเรียกร้องกันในเรื่องของ commit ต่างๆ หรือการต่อสู้การกดดันระหว่างกันและกัน อะไรประมาณนี้การ control กันและกัน มันเลยทำให้ความรู้สึกที่มันมีปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นได้นะคุณก็ถูกจมอยู่ใน passion ของตัวเองนะครับเนาะดังนั้นเนี่ยคือ ไพ่ Devil มันปรากฏขึ้นมา เดี๋ยวเรามาตรวจสอบคนโสดและคนมีคู่กันนะครับ เดี๋ยวจะทำซ้ำเวลาไว้ข้างล่างให้ หรือจะฟังยาวๆไปเลยนะครับ ให้จบไปเลย เพราะว่าจะทำท้ายคลิปให้นะว่าคนโสดกับคนมีคู่เนี่ย ใครที่มีโอกาสที่จะมี third party นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ว่า Devil เนี่ยคือคนโสดหรือคนมีคู่ เราต้องดูนิดนึงเนาะ ยังไง Empress เนี่ยก็ยังตอบโจทย์ตรงที่ว่าคุณยังสามารถเป็นตัวจริงสำหรับเขาได้ และยังสามารถที่จะอดทนรอคอยให้เขาอะมาให้โอกาสกับเราดีๆ มา commitment กับเรานะครับ และเลือกเราเป็นตัวจริง แล้วก็มั่นคงกับเราจาก1เหรียญด้วยเช่นกันนะครับ อิทธิพลของไพ่สรุปบอกว่าถ้าคุณให้โอกาสนะครับกับเขาอีกครั้งหนึ่ง Six of Pentacles แปลว่าถ้าเกิดคุณให้โอกาสกับเขาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มีโอกาสที่คุณจะได้รับสิ่งที่ดี มีโอกาสที่คุณจะเป็นตัวจริงสำหรับเขาได้ เห็นไหมครับ ถ้าคุณให้โอกาสกับการคืนดีครั้งนี้ นะ คุณก็จะได้รับโอกาสด้วยเช่นกัน แล้วคุณก็จะเป็นตัวจริงสำหรับเขาได้นะครับ ให้เขา เคลียร์ตัวเองทุกอย่างให้ชัดเจนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย แล้วก็ปล่อยใจให้เป็นอิสระโดยที่เราไม่ยึดติดกับความรักความสัมพันธ์จนเกินไป แล้วทุกอย่างก็อาจจะค่อยๆคลี่คลายและมีแนวโน้มทิศทางที่เป็นตัวจริงที่ดีได้สำหรับคุณกับเขานะครับ ดังนั้นก็ปล่อยวางให้โอกาสกันและกันอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เรามาดูกันสำหรับคนโสดกันบ้าง ขอให้คนโสดให้กับชาวมีนลัคนามีนนะครับว่าเขา จะมีโอกาสความรักความสัมพันธ์เป็นเช่นไรกับตัวคุณบ้าง ไพ่ใบแรกนะครับได้The Emperor นะครับมีโอกาสเป็นตัวจริงนะสำหรับคู่ของคุณนะครับ10เหรียญ Justice โอเคดีนะครับแสดงว่า คนโสดเนี่ยคืออาจจะไม่เกี่ยวข้องกับ Third Party แหละอาจจะเป็นความคิดของตัวเราเองมากกว่าหรืออาจจะมีคนเข้าหาแต่เขาไม่เล่นด้วยหรอกประมาณนี้นะครับสำหรับคนโสดเนาะ ทีนี้เรามาดู คนที่มีคู่กันบ้างคนที่มีคู่ได้ไพ่เดทระมัดระวังจะมีโอกาสของการจบกันนะระมัดระวังความหึงหวงนะครับ Queen of Swords เนี่ยไพ่ใบสุดท้ายได้ King ถือไม้ ก็ยังไม่ได้มีโอกาสคือไพ่ไม่ได้ขึ้นมาว่าเป็นไพ่ซ้อนกันเลยนะแสดงว่า ชาว มีนลัคนามีนอาจจะคำว่า Devil ในที่นี้อาจจะมีคนเข้าหาทำให้เราเกิดความหึงหวงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจริงๆ Devil เนี่ยในทางที่ดีมันแปลว่าความหลงไหลคลั่งไคล้เขาอาจจะหลงไหลคลั่งไคล้กับเราก็ได้ ประมาณนี้แต่บางทีแล้วการที่เรามีปัญหาเนี่ยเพราะว่าเราอาจจะแค่คิดไปว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่าหรือว่ายังไงอะไรประมาณนี้อันนี้คือตามหน้าไพ่นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยไพ่บ่งบอกว่ามีไพ่ Justice นะ แปลว่า คุณจะต้องทำ balance กับความรักความสัมพันธ์และก็พยายามอย่าล้ำในสิทธิส่วนบุคคลของเขามากจนเกินไปถ้าคุณเป็นคนโสดเนี่ยแปลว่าเขามีโอกาสคุยกับคนอื่นก็ได้แต่เขาอาจจะไม่เลือกหรอกเขาอาจจะเลือกเรานะครับสำหรับคนโสดเนี่ยเขาอาจจะเลือกเราก็ได้ Justice หมายถึงการเลือกThe Emperor หมายถึงเขาก็อยากจะเป็นตัวจริงสำหรับตัวคุณ และเขาก็อยากให้คุณเป็นตัวจริงสำหรับเขา The Emperor กับ The Empress มาเป็นคู่กันเลยนี่คือตำนานของคู่ของไพ่เลยนะคนหนึ่งเป็น Empress คือผู้หญิงที่โชคดี Emperor คือผู้ชายที่โชคดีต่างฝ่ายต่างมีความโชคดีเป็นสามีภรรยากันนะแสดงว่าคุณกับเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะมีอนาคตร่วมกันมีโอกาสที่จะแต่งงานกันมีครอบครัวระหว่างกันและกันได้ถึง10เหรียญเลยทีเดียวสำหรับคนโสดนะ นะครับมีโอกาสเป็นคนที่จะเข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์และมีโอกาสที่เขาจะช่วย support และช่วยเหลือเราด้วยนะมีไพ่10เหรียญเนี่ยแปลว่า เขาอาจจะเป็นสายเปย์ เขาอาจจะรักเราจริงแต่เราก็ต้องยอมเขาบ้างเพราะว่า The Emperor แปลว่าเขาก็ต้องการคน แบบช่วยเหลือดูแลอยู่ข้างหลังเขาอะและเขาจะช่วย support เราประมาณนี้นะครับแสดงว่าคนโสดเนี่ยมีโอกาสนะที่จะเป็นแนวโน้มทิศทางที่ค่อนข้างดีนะมีโอกาสที่เขาอาจจะมาแบบเข้าหาเราที่ดีแล้วก็เจอคนที่ใช่สำหรับตัวเราก็ได้นะครับ Justice เนี่ยคือพยายามทุกอย่างให้มันเคลียร์ก่อนแล้วทุกอย่างคุณจะลงตัวนะมีโอกาสเข้าหามีโอกาสเป็นคนชาวต่างชาติได้ด้วยแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างอายุมากกว่าตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนคนที่มีคู่กันบ้าง คนที่มีคู่หรือคนที่ได้คอมมิตเมนต์แล้วเนี่ยนะครับอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์โทสะของตัวเราเองบ้างบางทีแล้วเนี่ยควีนถือดาบมาแปลว่าเรายังมีอารมณ์ขุ่นข้องหมองใจกับเขาอยู่เราอาจจะมีปัญหามีความทุกข์ใจกับในเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะแล้วก็อาจจะถูกปล่อยปละละเลยให้ตัวเองนั้นดูแบบมีอะไรที่ต้องโดดเดี่ยวอะไรประมาณนี้นะครับแต่ไม่นานหรอกเดี๋ยวเขาก็ค่อนข้างที่จะมาใส่ใจดูแลกับคุณอีกครั้งหนึ่งจากไพ่ คิงถือไม้คิงถือไม้เนี่ยเป็นการตอบโจทย์ passion ให้กับตัวคุณนะเพียงแต่คุณต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าใช้อารมณ์จนเกินไปเพราะถ้าเกิดคุณใช้อารมณ์เขาก็ไม่ยอมเหมือนกันเพราะเขาก็เป็น คิงถือไม้นะเขาก็มีหน้าที่การงานมีอะไรที่ต้องจัดการที่ต้องไปแบกรับเยอะแยะมากมายแต่เราก็มีการตั้งป้อมอยู่ที่จะเอาคำตอบเอาอะไรแห่งความชัดเจนต่างๆให้ได้อะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยถ้าเรารู้แล้วว่าไพ่เนี่ยเดวิลเนี่ย อาจจะมีเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆเลยที่จะเป็นคู่ซ้อนแต่ส่วนมากมันจะเป็นในลักษณะที่อาจจะมีคนเข้าหามากกว่าแต่อาจจะไม่มีใครเล่นด้วยก็ได้ไง ประมาณนั้นนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยเราอาจจะรู้สึกแบบร้อนรนกับความรู้สึกตรงนี้และเขาก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยว่างไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่กับตัวคุณเท่าที่ควรอันนี้ก็จริงเพราะเขาอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานเพราะราชาถือไม้คือเรื่องงานบริหารจัดการมีตำแหน่งมีชื่อเสียงที่เขาต้องดูแลนะครับมีปัญหาจัดการที่ต้องไปแก้ไขต้องไปดูแลต่างๆแต่ถ้าคุณตั้งป้อมที่จะเอาอะไรต้องชวนทะเลาะกับเขาเนี่ยอย่างราชินีถือดาบเนี่ยต้องงัดเหตุผลขึ้นมารักอิสระจนเกินไปเนี่ยไม่ได้นะครับไม่งั้นเราจะเลิกกันได้นะเพราะมีไพ่เดทด้วยแต่ก็ไม่เยอะหรอกแต่ถ้านันเดทกับแฮงแมนมาเนี่ยเลิกกันนะแบบนี้มีโอกาสเลิกกันได้นะครับสำหรับคนมีคู่นะต้องระมัดระวังนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากเลิกแปลว่าคุณต้องจบปัญหาตรงนี้ให้ได้เคลียร์มันให้ได้นะครับเคลียร์มันด้วยเหตุและผลแต่ไม่ใช่ใช้อารมณ์นะครับเพราะราชินีถือดาบคือถ้าใช้เหตุผลได้แต่อย่าใช้อารมณ์นะครับเพราะว่าไพ่เดทแปลว่าทุกอย่างมันจะจบไปแล้วคุณก็จะเคลียร์มันได้แล้วคุณก็จะมีความสุขความหวังได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงการคืนดีกันแล้วแบบนี้เป็นต้นนะครับจากไพ่หลักเนาะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ